คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะแล้วก็เป็นประกาศจากกรมควบคุมโรคนะคะเผยประเทศไทยพบผู้ป่วยฝีดาษวานรรายแรกเป็นชาวยุโรปที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกานะคะตอนนี้ก็รอตรวจยืนยันค่ะว่าเป็นสายพันธุ์อะไร นายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถายากรอธิบดีกรมควบคุมโรคยืนยันว่าผู้ป่วยรายนี้เป็นชาวยุโรปอายุ หกสิบหก ปีเดินทางเข้ามาในไทยวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเวลา หกโมงเย็นมีประวัติว่าเดินทางมาจากประเทศแถบแอฟริกาซึ่งมีการระบาดของฝีดาษวานรสายพันธุ์ Clade วัน บี และไปต่อเครื่องบินที่ตะวันออกกลางก่อนเข้ามาในประเทศไทยต่อมาวันที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะผู้ป่วยเริ่มมีไข้แล้วก็เริ่มมีตุ่มเล็กๆขึ้นตามร่างกายไปพบแพทย์พอซักประวัติแล้วก็สงสัยว่าเข้าข่ายฝีดาษวานรกระทั่งตรวจฝีดาษวานรสายพันธุ์ ทู บี ปรากฏว่าผลเป็นลบนะคะแล้วก็มีการตรวจฝีดาษวานร Clade วัน บี ปรากฏว่าผลไม่ชัดเจนจากนั้นตรวจด้วยการใช้ยีใช้ยีนค่ะปรากฏว่าเป็นโรคฝีดาษวานรแต่สายพันธุ์นั้นยังไม่ชัดเจนต้องนำยีนไปตรวจต่อแม้จะยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จำเป็นต้องให้ข้อมูลให้กับประชาชนได้รับทราบว่าขณะนี้มีผู้ป่วยที่สงสัยค่อนข้างเชื่อได้ว่าป่วยฝีดาษวานรเดินทางมาจากต่างประเทศ อาการล่าสุดของผู้ป่วยฝีดาษวานรมีอาการดีขึ้นค่ะไม่มีอาการรุนแรงคาดว่าวันศุกร์นี้ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะสามารถยืนยันสายพันธุ์ของฝีดาษวานรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากยืนยันแล้วผู้ป่วยรายนี้จะถือได้ว่าเป็นรายแรกของไทยค่ะที่ติดสายพันธุ์ Clade วัน บี
อืมครับสำหรับคำถามสำคัญก็คือแล้วระหว่างที่ผู้ป่วยนั่งเครื่องบินเนี่ยจะมีคนอื่นติดด้วยไหมตอนนี้กรมควบคุมโรคได้ติดตามคนที่นั่งใกล้ชิดบนไฟลท์เดียวกันแล้วนะครับประมาณสองแถวรวมสี่สิบสามคนมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเบื้องต้นสอบสวนโรคแล้วยังไม่มีใครที่มีอาการผิดปกติแต่ก็ต้องเฝ้าระวังยี่สิบเอ็ดวันครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องกักตัวเหมือนกับโควิด
ค่ะ
สิบเก้านะครับเรื่องนี้เดี๋ยวรอติดตามกันดูก็หวังว่าจะไม่มีใครติดเพิ่มนะครับ
ค่ะ